สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยคุณภาพเยี่ยมราคาถูกราคาไม่แพงมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda Civic FD ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันหก ครับ รุ่น S ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้าสภาพนางฟ้าสมชื่อเลยครับ Civic FD นางฟ้าครับผม สวยงามที่สุดเลยครับเป็นรถมือเดียวออกห้างเลยนะครับผม ไม่เคยชนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม สีเงางามใสสวยทุกจุดเลยครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับพร้อมใช้งานได้เลยครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด i-VTEC ครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างครับ สีเรียบร้อยครับ สวยใสเงางามครับ มาพร้อมกับยางใหม่นะครับดอกเต็มๆแน่นๆสี่เส้นไปเลยครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับมาต่อกันที่ภายในเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้าออปชั่นเต็มๆล้นๆเหมือนเดิมเลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับผม ใหม่มากครับคุณลูกค้า เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับ มือเดียวออกห้างครับคันนี้ เจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดีครับใหม่มากครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันนะครับ นี่เลยครับ ผ้าจะเป็นผ้าแบบ ลายกลับนะครับผมนี่ครับสะอาดเลยครับ สวยงามครับผม เบาะ ภายในครับไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยครับ คุณลูกค้าหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมรับประกันเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถูกสวยและดีต้องคันนี้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับและก่อนอื่นนะครับคุณลูกค้า ผมขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะหรือแน่นขนาดไหนนะครับผม โอเคครับชึ่งเดียวทีเดียวครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด i-VTEC นะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้า ไม่มีซึมครับไม่มีเยิ้มครับผม ไม่เคยติดแก๊สครับ นี่เครื่องติดอยู่นะครับ เสียงเครื่องเพราะเงียบมากเลยครับผม นี่เลยครับดึงไม้วัดโชว์เลยครับสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับคุณลูกค้า เป็นรถมือเดียวออกห้างครับไม่เคยชนเลยครับหัวน็อตไม่เคยไขครับไม่เคยขยับเลยครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับหายากมากเลยครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมราคาไม่แพงราคาถูกมากครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม